ข้อมูลสินค้าสต็อกใน dbform Plus ทำงานพร้อมกันได้หลาย user ในวงแลนเดียวกัน เพิ่มแก้ไขยกเลิกสินค้าได้ง่าย ภายในไม่กี่คลิกเวลาอธิบายให้ลูกค้า พี่สามารถใช้ข้อความนี้ได้เลย หนึ่ง กรอกข้อมูลได้พร้อมกันหลายคน Multi User dbform Plus รองรับการทำงานในเครือข่ายแลนพนักงานหลายคนสามารถกรอกข้อมูลพร้อมกันได้ เช่น คนที่ หนึ่ง เพิ่มสินค้าใหม่ คนที่ สอง ตรวจสต็อก คนที่ สาม ออกบิลขาย คนที่ สี่ ปรับราคาสินค้า ทั้งหมดนี้ทำได้โดยข้อมูลไม่ชนกันไม่หายไม่ทับกัน เพราะระบบบันทึกข้อมูลแบบเรียลไทม์ ใครแก้อะไร ทุกคนเห็นพร้อมกันในทันที สอง เพิ่มรายการสินค้าใหม่ได้ไม่จำกัด เมื่อมีสินค้าใหม่เข้าร้าน พนักงานสามารถเพิ่มข้อมูลได้ทันที เช่น รหัสสินค้า ชื่อสินค้าหน่วยนับ ชิ้น กล่อง เส้น ชุด และอื่น ๆ ราคาทุน ราคาขายคลังที่จัดเก็บหมวดหมู่สินค้ายี่ห้อ รุ่น รายละเอียดเฉพาะธุรกิจที่สามารถเพิ่มสินค้าหลักหมื่นรายการได้ ไม่มีจำกัด สาม ปรับปรุงแก้ไขข้อมูลสินค้าได้ง่ายมาก ถ้าราคาขึ้น เปลี่ยนรุ่น เปลี่ยนหน่วยนับ แก้ชื่อสินค้าทำได้ภายใน สองถึงสาม คลิกเท่านั้น แก้ราคาขาย แก้ราคาทุน เปลี่ยนหมวดหมู่สินค้า อัปเดตข้อมูลสินค้าเฉพาะทางเปลี่ยนรูปแบบแพ็คเพิ่มข้อมูลช่องพิเศษเฉพาะธุรกิจ เช่น ปีผลิต ความหนา สี รหัสอะไหล่ ข้อมูลทั้งหมดจะอัปเดตทันทีทั่วทั้งระบบ สี่ ยกเลิกรายการสินค้า ปิดการใช้งาน ได้ง่ายไม่ต้องลบข้อมูลเก่า หากสินค้าตัวไหนเลิกขาย ไม่ต้องลบข้อมูลให้ยุ่งยากเพียง ปิดใช้งานสินค้า รายการนั้นก็จะไม่แสดงในหน้าขายหน้าค้นหา แต่ประวัติเดิมยังเก็บไว้ครบ เช่น ประวัติการขายสินค้า ประวัติการซื้อจากผู้จำหน่ายรายงานยอดขายเก่าปลอดภัย และไม่สูญหายสรุปง่ายๆ dbform Plus ช่วยให้ทีมงานของคุณทำงานพร้อมกันได้หลายคนไม่มีชนกันเพิ่มสินค้าใหม่ได้ไม่จำกัดปรับข้อมูลสินค้าได้ทันที ยกเลิกใช้งานสินค้าได้โดยไม่เสียประวัติใช้ได้กับทุกร้านทุกประเภทสินค้าสนใจระบบที่ใช้งานง่าย และปรับได้ตามธุรกิจคุณโทรเลย ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม ห้า แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า ห้า สาม สอง เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า ห้า